กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับนะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการแต่งกายให้มีความสวยงามเพิ่มขึ้นแล้วเป็นเครื่องประดับแล้วเนี่ยก็ยังสามารถช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม สี่ เจ บี จุดเด่นอยู่ที่ไทเทเนียมค่ะทนต่อการกัดกร่อนนะคะใครไปหาเรื่องของการสวมใส่เครื่องประดับแล้วระคายเคืองต่อผิวต้องบอกว่าสามารถสวมใส่ได้โดยไม่ระคายเคืองแต่อย่างใดและที่สำคัญค่ะจากการทดลองทางการแพทย์ของญี่ปุ่นระบุแล้วด้วยนะคะว่าประจุไฟฟ้าที่ออกมาจากวัสดุนี้ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อรวมไปถึงระบบเลือดได้เป็นอย่างดีค่ะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม ซี เจ บี นะคะมีสองลายด้วยกันคือลายสังกระจายแล้วก็ลายกวนอิมนะคะนั่นก็หมายถึงความโชคดีความสุขสวัสดิ์และคุณผู้ชมที่สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้นะคะก็จะได้รับจี้ลายกวนอิมลายสังกระจายมูลค่าแปดร้อยบาททันทีนะคะและพิเศษมีเพียงแค่เก้าชุดค่ะราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นใครสนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า หก ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า หก นั่นเองค่ะส่วนตอนนี้ใครที่อยากจะพูดคุยกันนะหรือว่าส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ก็อย่าลืมนะคะระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วนพิมพ์ พี ดี เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลนะคะวันวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดคุณผู้ชมที่เกิดในช่วงรอยต่อของวันเที่ยงคืนถึงตีห้าครึ่งฟ้าสว่างวันอะไรอย่าลืมระบุเข้ามาให้ชัดเจนด้วยนะคะส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก ส่วนใครอยากพูดคุยกันโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะสองหมายเลขด้านหน้านี้อย่าลืมนะคะเตรียมข้อมูลวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้พร้อมด้วยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันเพิ่มเติมนะต้องบอกว่าอีกไม่กี่วันละ
ครับ
จริงๆถ้านับนับนิ้วเลยเนี่ย
อืม
ไม่ถึงสิบวันค่ะเราจะได้มีโอกาสเจอเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมของรายการเปิดดวง
จ้า
สิบสอง ราศีครั้งนี้เราก็จะไปบริจาคเลือดกันเป็นครั้งที่สองนะคะที่สภากาชาดไทยซึ่งก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เราเปิดรับจำนวนเนี่ยไม่จำกัดนะแต่ว่า สี่สิบ ท่านแรกก็จะได้รับพระพุทธโสธรนี่เองแต่ว่าใครอยากจะไปเพิ่มเติมอยากจะไปร่วมกันให้ชีวิตอยากจะไปร่วมการบริจาคเลือดเรารับไม่จำกัดจำนวนจริงๆนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอเจอกันวันที่สิบเก้า
ครับ
ต้องย้อนกลับไปก่อนดีกว่าจริงๆโครงการนี้ริเริ่มเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มจากอาจารย์ก่อน
จ้ะ
เขาได้เห็นและผลเป็นยังไงคะอาจารย์
มันก็จริงๆเนาะที่ผ่านมาก็ปกติเวลาไป บริจาคโลหิตบางครั้งก็อาจจะมีการ ลงในในโซเชียล
อ๋อแต่ไปคนเดียว
นะครับก็คือ ไปคนเดียวชวนมั่วไปมั่วไม่เคยไปหรือวัตถุประสงค์จริงๆก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนให้ความสำคัญน่ะในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะครับเพราะทุกครั้งที่ไปก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของทางสภากาชาดนะครับก็ต้องบอกว่า
เหงา ไม่ไป
บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเห็นมีแคมเปญหลายๆหน่วยงานที่ไปร่วมกับทางสภากาชาด รับบริจาคโลหิตก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้งนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อืม
แม้จะมีคนมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องอ่ะแต่ มันยังไม่พอเพราะว่าบางครั้งเนี่ย แม้จะมาบริจาคคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะสมมติมามาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆแล้วเวสประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะใช้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาถึงนะคุณสมบัติไม่พร้อมนะเพลียพักผ่อนไม่เพียงพอเลือดลอยอย่างเงี้ยก็บริจาคไม่ได้หรือบางครั้งนะครับ คนที่มาบริจาคเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพบางอย่างโดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่รู้ฉะนั้นในแง่ของปริมาณไม่พอเพียงประกอบกับบางกลุ่ม บางกลุ่มเลือดเนี่ย ก็มีน้อยมีความจำเป็น
อืม ใช่
และสำคัญยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดคือในช่วงเทศกาลแบบนี้ สงกรานต์ก็ดี ปีใหม่ก็ใช่เป็นจังหวะเวลาที่มักจะมี เหตุในเรื่องของพวกอุบัติเหตุ และมีความจำเป็นจะต้องใช้โลหิตอยู่เป็นจำนวนมากแม้หลายภาคส่วนจะพยายามรณรงค์ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยของประเทศไทยสองช่วงเทศกาลหลักๆเนี่ย มักจะมีปัญหาในเรื่องการขาดแคลนโลหิตฉะนั้นก็ <coughs> จากเหตุและผลที่พูดมาทั้งหมด ความตั้งใจที่ไปบริจาคคนเดียวและประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลก็มีพรรคพวก นะครับมีแฟนรายการบางท่านก็แสดงความจำนง
อืม
อยากจะมาบริจาคหรือก็ถามไถ่เข้ามาบริจาคกี่ครั้งแล้วเนี่ยเสียดายรอบไม่ตรงกันนะก็เลยคุยกับม่วยแล้วก็ทีมงานทุกคนว่าเออเราเองอยากจะลองมาปรับลูปดูนะไปบริจาคร่วมกันไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันแล้วก็ในการบริจาคเลือดครั้งที่หนึ่งนั้นน่ะก็เริ่มในช่วงประมาณ กลางเดือนกันยายน ที่ผ่านมานะครับฉะนั้นกลางเดือน
ค่ะ
<coughs> ธันวาคมนี้ก็ครบกำหนดสามเดือนแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะทำโครงการดีๆอย่างเงี้ยต่อเนื่องเหมือนกับเป็นการตั้งเวลาบอกกล่าวทุกคนว่าครบสามเดือนแล้วเราไปบริจาคกันและบางครั้งการที่เราไปบริจาคเป็นจำนวนมากแบบนี้มันจะมีผล ในแง่ของความรู้สึกที่ว่าอยากจะเชิญชวนนะให้คนที่ยังไม่เคยบริจาคเลยเนี่ย เข้าร่วม กับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศเมื่อช่วงประมาณสามเดือนที่ผ่านมา
อืม จ้ะ ไปชมภาพเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนรายการเปิดดวงสิบสองราศีวันนี้ก็บอกว่าเป็นรายการกิจกรรมพิเศษนะครับวันนี้ออกนอกสถานที่ และพิเศษกว่านั้นวันนี้นะครับผมมีสองพิธีกรนะมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านแรกเช็คชื่อครับ
มวยนิตาค่ะ
นะครับท่านที่สองครับ
แพรค่ะ
นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับม่วยเนี่ยตั้งใจมากนะครับตั้งใจจะบริจาคแต่อย่างที่คุณผู้ชมทุกคนทราบกันว่ามีปัญหาสุขภาพต่อเนื่องแล้วก็วันนี้จากการไปตรวจเช็คร่างกาย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางคุณพยาบาล
ค่ะ
เขาก็เป็นห่วง
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าร่างกายยังไม่แข็งแรงบวกกับว่าหนูทานยาด้วย ฉะนั้นต้องกลับไปฟิตร่างกายให้แข็งแรงเดี๋ยวอีกสามเดือนกลับมาใหม่ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้อาจารย์ไม่ได้โดดเดี่ยวคนเดียว
จ้ะ
เพราะว่าหนูส่งน้องแพรมา น้องแพรแข็งแรงแน่นอน
ครับ
นี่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 เขาเขียนว่าบริจาคโลหิตครั้งแรกดูแลฉันด้วยนะ
อ่า
เป็นไงล่ะ น่ารักมากเขา
ครับ
อันนี้บอกอาจารย์ใช่ไหม
เอามาแปะให้
จะ ก็นี่ต้องบอกว่าแพรนี่เป็น
ตื่นเต้นอ่ะ
เป็นครั้งแรกจริงๆ
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คล้ายๆพี่มวยค่ะ
นะครับ
คือเหมือนร่างกายไม่พร้อมเขาก็เลยไม่ให้
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผ่าน
จ้ะแล้วเป็นไงรู้สึกรู้สึกรู้สึกดีไหมรู้สึกอ่อนเพลีย
<laughs> เตรียมตัวมาดี รู้สึกดีเอ่อ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะแต่รู้สึกแบบว่าเหมือนเราแบบได้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่อันนี้คือเป็นความปิติจากข้างในนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แล้วก็ข้างในเนี่ยวันนี้ก็มีแฟนรายการนะครับที่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมก็ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการบริจาคโลหิตนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บบรรยากาศข้างในดูนะครับว่าแต่ละคนมีความปิตินะครับแล้วก็มีความร่วมแรงร่วมใจในกิจกรรมครั้งนี้กันอย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยว ไปเก็บภาพด้านในกันเลยครับ
และนี่คือภาพความประทับใจเมื่อ
จ้ะ
สาม เดือนที่แล้วนะ
ครับก็แป๊บเดียวฮะเดี๋ยวเราก็คงจะมีโอกาสได้ทำกันอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็จะเน้นย้ำในเรื่องของคุณสมบัตินะครับของคนที่จะเข้าร่วมบริจาคโลหิตอีกครั้งหนึ่งนะโดยเฉพาะคนที่เพิ่ง
อืม
จะบริจาคเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ลองรับฟังนะครับข้อมูลในส่วนนี้ดูประกอบการตัดสินใจนะครับ น้ำหนักตัวเนี่ย ต้อง สี่สิบห้า อัพ นะครับก็คือถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยอาจจะมีผลเวลาเสียเลือดในปริมาณมากเนี่ยจะมีผลต่อในแง่ของร่างกายโดยตรงนะสี่สิบห้ากิโลขึ้นไปได้ช่วงวัยนะครับก็เริ่มตั้งแต่เจ็ดสิบ จนถึงอ่าขออภัยเริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดจนถึงเจ็ดสิบปีบริบูรณ์นะครับแต่ว่าถ้าสิบเจ็ดเนี่ยต้องมีหนังสือยินยอมจากผู้ปกครองก่อนนะครับแต่สำหรับคนที่บริจาคเป็นครั้งแรกเนี่ยอายุจะต้องไม่ เกินห้าสิบห้าปี แน่นอนครับการนอนหลับพักผ่อนในวันนั้นจะต้องนอนยาวๆถ้าใครทำงานเป็นกะบริจาคช่วงเช้าอย่างที่เรานัดกันคงจะไม่เหมาะอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไป และอย่าลืมครับอาหารมื้อหลักข้าวเช้าทานมาด้วย
อืม
ไม่ใช่แค่ขนมนะ ทานมาเต็มๆเลยแต่ขอให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงนะครับเพราะว่า เลือดที่ได้นำไปใช้เนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็ในช่วง ช่วงนี้ ควรที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการรับประทานยา โดยเฉพาะกลุ่มยาพวกปฏิชีวนะ นะครับยาพวกแก้ปวดตามข้อคลายกล้ามเนื้อพวกนี้ก็ควรจะเว้นนะครับ และจะต้องคนที่บริจาคโลหิตนั้นจะต้องไม่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าโรคประจำตัว และจะต้องไม่มีอาการท้องเสียท้องร่วงภายในเจ็ดวัน ก่อนที่จะบริจาค นะครับและนอกจากนี้โรคประจำตัวสำคัญสำคัญนะก็คงจะไม่ไม่สามารถบริจาคได้นะครับ และสำหรับสุภาพสตรี ถ้าใครมีรอบเดือน ก็คงจะไม่สามารถบริจาคได้และการในเรื่องของการผ่าตัดนะครับก่อนจะบริจาคเลือดเนี่ยเขาบอกว่า ต้องไม่ได้รับการผ่าตัดใหญ่มาภายในหกเดือน ส่วนการผ่าตัดเล็กเนี่ยหนึ่งเดือน และช่วงนี้โดยเฉพาะถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะฮะไม่ควรที่จะเจาะ สัก ลบรอยสักหรือมีการฝังเข็มเนี่ย ในระยะเวลาหกเดือน ก่อนหน้าที่จะบริจาคโลหิตนะครับอันนี้มาบอกกล่าวกันโดยละเอียดก็คือไม่อยากที่จะให้พลาดกันไปถึงแล้วไม่สามารถจะบริจาคได้ก็น่าเสียดายนะครับอันนี้คือในส่วนทางทางคุณสมบัติ แต่ในส่วนของอานิสงส์ล่ะบางคนก็อาจจะเคยทำบุญมาหลากหลายประเภทให้ทานก็หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างโบสถ์วิหารนะครับให้ทานในการให้ความช่วยเหลือให้โอกาสเพื่อนมนุษย์แต่การบริจาคโลหิตหรือว่าการให้เลือดนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการทำทานชั้นสูง ในขั้นอุปบารมีก็คือ ทำได้ยากกว่าปกติเพราะการสร้างทานแบบนี้เนี่ยเป็นการให้เลือดเนื้อของตัวเองเป็นทาน ซึ่ง อานิสงส์โดยสรุป ที่เราจะได้รับจากการบริจาคโลหิตก็คือหนึ่งจะส่งผลให้ผู้ให้เลือด นะครับจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ข้อที่สองครับจะเป็นที่รักของ คน หรือแม้กระทั่งเทวดาก็จะแซงซ้องไม่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลไหนก็จะมีแต่คนรักคนเมตตาให้การสนับสนุนและจะคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลาย ประการที่สามครับจะส่งผลให้ผู้บริจาคโลหิตนั้นมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากกว่าบุคคลทั่วไป นะสมบูรณ์ทั้งกายและใจพูดง่ายๆและข้อที่สี่จะทำให้ผู้บริจาคโลหิตนั้นมีดวงตาเห็นธรรมสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้อันนี้คือทั้งอานิสงส์แล้วก็ในแง่ของคุณสมบัติสำหรับการบริจาคโลหิต และเหนือสิ่งอื่นใดร่างกายของเราเนี่ย เมื่อมีการให้เลือดร่างกายก็จะสร้างเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาหมุนเวียน ซึ่งก็จะผลส่งผลดีต่อร่างกายของตัวเราเอง
อืม
และที่สำคัญการบริจาคโลหิตนั้น ก็เหมือนกับเป็นการ check up ร่างกายคร่าวๆนะ เพราะว่าเมื่อทางสภากาชาดได้รับเลือดของเราไปเนี่ย ถ้ามีความผิดปกติอะไรเขาก็จะแจ้ง ให้เรารู้ว่าเรามีปัญหาสุขภาพอะไรหรือไม่
อืมค่ะ
อันนี้คือคุณประโยชน์ แล้วก็อานิสงส์มากมายจริงๆที่ที่นำมาบอกกล่าวกันก็อยากจะเชิญชวนนะฮะ ถึงแม้ว่าจำนวนคนลงทะเบียนเนี่ยจะครบ สี่สิบ คนไปตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วนะครับ แต่ว่ามีความตั้งใจก็คือเปิดรับไม่จำกัดจำนวนนะไปถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่องค์พ่อหลวงของเรา เนื่องจากเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเดือนมหามงคลสำหรับคนไทยทั้งประเทศครับ
อาจารย์พร้อมไหมคะสำหรับการที่จะไปบริจาคเลือด
พร้อมอยู่แล้ว
อืม ร่างกายแข็งแรง
ไม่อยากจะถาม
ฟิต
แล้วหนูว่าพร้อมไหม
เดี๋ยวรออีกเก้าวัน เดี๋ยวรอสักประมาณสักเจ็ดวันเดี๋ยวจะได้รู้ผล
จริงเนี่ยผม ผมลุ้นลุ้นนะครั้งที่แล้วผมก็ลุ้นพลาดไปแล้วรอบหนึ่ง
ป่วยไงครั้งที่แล้วหนูป่วย
ครั้งนี้ก็บอกว่าจานจานหนูอ่านหนังสือด้วยหนูทำงาน หนูนอนน้อยมากเลย หนูกลัวว่าถึงเวลาจะบริจาคไม่ได้แต่ก็แอบเชื่อลึกๆนะ
อืม
ถึงเวลาเนี่ยปาฏิหาริย์มีจริงต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์แล้วเนี่ย
ไม่จริงๆอยากบริจาคเลือด เพราะว่าอย่างกลุ่มเลือดเมื่อเองเนี่ยก็ก็ค่อนข้างหายากเพราะว่าเป็น
ใช่
เอ บี negative ด้วย เราก็อยากแต่หลักๆเหตุผลเราก็เป็นคนกลัวเข็ม
อืม
แต่เนี่ยจะพยายามทำใจดีสู้เสือละกัน เดี๋ยวจะพยายามรวบรวมทุกอย่างแล้วถ้าเกิดด้วยร่างกายพร้อมจริงๆเนี่ยไม่พลาด
คือครั้งแรกเนี่ยที่เห็นใน วี ที อาร์ อ่ามวยไม่สบาย แต่อย่างครั้งเนี้ยพอเริ่มประชาสัมพันธ์ไปแรกๆมวยก็บอกจานจานช่วงนี้หนูกินยาประจำเลย สักพักถามสักพักตอนนี้เลิกกินยายัง
ไม่ไม่สอบสอบพี่สอบจริงๆ
อันนี้ยาไม่ได้กินแล้วแต่จานอาจารย์ช่วงนี้หนูนอนน้อยมากเลยหนูอ่านหนังสือสอบโหควิสตลอด
อืม
ปีนี้ตั้งใจจะเอาให้จบเนี่ยหนูนอนน้อยมากเลยไม่รู้จะไหวไหม
อืม
เสร็จแล้วสักพักก็มาแล้วไกลๆนี่อาจารย์อาจารย์ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรเหมือนไม่ค่อยสบาย
ไม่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 เดี๋ยวพร้อมจริงๆเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวบริจาคเลือดจริงถ้าถ้าบริจาคเลือดแล้วเขาบอกว่าอาจจะเรียนจบได้
อ่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่แน่ไม่เกี่ยวนะ
นะเดี๋ยวไปเจอเจอกันก็แล้วกัน สิบเก้า ธันวาคมนี้นะก็เตรียมตัวให้พร้อม
ครับ
ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ไปถึงและอาจจะร่างกายไม่พร้อมจริงๆเพราะว่าต้องเป็นการตรวจเช็คก่อนนะว่าพร้อมหรือไม่พร้อมเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินไม่พร้อมจริงๆไม่เป็นไรค่ะเราเจอเจอกันพูดคุยกันได้เดี๋ยวว่าจะอยู่ในส่วนของ
จ้ะ อืม
entertain ให้เราจะมานั่งพูดคุยกันอย่างน้อยก็ได้เจอเจอกันนะปีละครั้งหรือว่าสามเดือนครั้งกันแบบนี้แหละนะคะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้ใครที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตานะส่งข้อมูลเข้ามาทาง
ครับ จ้ะ
เอส เอ็ม เอส หรือว่าอยากโทรศัพท์เข้าพูดคุยกันก็โทรเข้าไปลงทะเบียนกันได้แต่สิ่งสำคัญเลยอย่าลืมข้อมูลนะคะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสำคัญมาก
อือฮึ
ระบุเข้ามาให้ครบยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นนะคะ
จ้ะ
มากันที่ เอส เอ็ม เอส ท่านแรกกันเลยนะคุณ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหนึ่งแปด นะคะเวลาเกิดประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
อือฮึ
ลัคนาราศีจังหวัดร้อยเอ็ด
สองชั่วโมงนะครับ
อืม
เดี๋ยวลองดูว่าคาบเกี่ยวหรือไม่จังหวัดร้อยเอ็ด สักครู่ครับ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันนะลองดูว่าถ้าเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาล่ะ จะเป็นตุลก็มีจุดสังเกตแบบนี้นะครับถ้ารู้สึกว่ามีปัญหามากๆเลยในช่วงสองปีเศษๆที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดเสาอยู่เรือนสุขนะครับภาระหน้าที่ด้วยอันนี้คุณเป็นตุล แต่ถ้าเริ่มจะมารู้สึกได้ว่า <coughs> ชัดๆเลยนะก็คือถ้ารู้สึกว่าสองปีที่ผ่านมาอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งถ้าสองปีที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องเงินมากโดยตลอดนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งปีที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ยจะมีเหตุหรือว่าเรื่องราวที่ทำให้ผิดหวังหรือว่าเสียใจ แม้กระทั่งปัญหาสุขภาพที่เริ่มจะเป็นมากขึ้นอันนี้คุณเป็นลัคนาราศีกัน งานที่เหมาะสม ดวงนี้ก็เด่นนะครับในเรื่องของการศึกษาโหราศาสตร์หรือว่าจะทำเกี่ยวข้องกับพวกขายบุหรี่สุราสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันครับ
ส่วนเบอร์โทรศัพท์ สี่สาม กับ แปดเก้า
สี่ สาม พุทธเก่งคิดสามเก่งปฏิบัติเพราะเป็นคู่ทฤษฎีคู่ปฏิบัติถือว่าดีครับ สอง แปด เก้าเนี่ยอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องราวของความความเชื่อหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากจนเกินไปจนขาดความเชื่อมั่นละล้าละลังนะครับอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์เบอร์โทรเนี่ยให้ใช้เบอร์แรกเป็นหลักเลยนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าสองสอง นะคะ เวลาเกิด เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา
จ้ะ
ลัคนาราศีจังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์ ก็อาจจะลองดูก่อนนะครับว่าช่วงระยะเวลาที่เกิดมีผลต่อการวางลัคนาหรือไม่ เก้าโมงเป็นมังกร ก็มีโอกาสจะเป็นได้ทั้งลัคนาราศีมังกรแล้วก็ลัคนาราศีกุมจุดสังเกตแบบนี้ครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินเยอะ คุณเป็นคนลัคนาราศีกุมเงินกับสุขภาพนะในช่วงปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าช่วงนี้ มฤตยูซึ่งเป็นบาปพระเคราะห์ใหญ่สถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็โคจรเข้าสู่เรือนอริอีกอันนี้คุณเป็นกุมแต่ถ้ารู้สึกว่า แม้จะเหน็ดเหนื่อยเรื่องงาน นะครับแม้ว่าจะมีปัญหาหรือมีภาระมากเนี่ยแต่ในภาพรวมชีวิตเริ่มจะเห็นแสงสว่างหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงที่ดีในช่วงกลางปีที่ผ่านมาคุณเป็นลัคนาราศีมังกรแล้วก็เด่นในเรื่องของความรักนะอันนี้เป็นจุดตัดหรือว่าข้อมูลประกอบพิจารณาครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสมจิตนะคะ ถามเรื่องการเงิน ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหนึ่งสาม เวลาเกิด สี่ทุ่มตรง พุธกลางคืน การเงินเป็นอย่างไร
พุธพุธกลางคืนถูกต้องนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างสี่สิบห้า สี่สิบห้าหนึ่งเลยนะครับอย่าให้ใครขอยืมนะ สนิทแค่ไหนไม่รู้ไม่ให้ นะครับและที่สำคัญเนี่ยกาลี กาลีสัมพันธ์ถึงเรือนเงินด้วยก็จะเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวาช่วงนี้คุณสมจิตถ้ามีโอกาสวัดวาอารามแห่งไหนมีสิ่งปลูกสร้างให้ไปถวายปัจจัยสนับสนุนเรื่องวัสดุก่อสร้างอิฐหินดินทรายพวกนี้ตรงที่สุด
เบรกบ้านหนึ่งสองห้า
เลขบ้าน จันทร์พฤหัสคือดาวคู่ธาตุดินครับมีหลักฐานความมั่นคงเป็นคนตรงและมีเสน่ห์เลขหนึ่งชื่อเสียงทายอาทิตย์ถือว่าดี
ทะเบียนรถหกศูนย์สอง
อันนี้ภัยอาเพศความพลิกผันมฤตยูนะครับใช้น้ำพระพุทธมนต์นะ บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะที่เลขศูนย์ครับ
เอาละมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีจ้า
จะดูให้คุณวรพลนะคะ
ดูให้คุณวรพลอ่า
ลูกชาย
จ้า
งั้นวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะคุณแม่
เออเกิดวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ วันจันทร์ค่ะ
กี่โมงคะ
สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีค่ะ
สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้าเกิดจังหวัดอะไรครับ
เกิดกรุงเทพค่ะอาจารย์คะ
น้องก็เป็นลัคนาราศีกันนะครับ
ราศีกันนะคะค่ะ
ก็ฝากเตือนเขาฝากเตือนเขานิดหนึ่งในเรื่องของการถูกเขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าคนไม่หวังดีที่ไม่เปิดเผยตัว
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะช่วงช่วงนี้ประมาณปีเศษๆรวมไปถึง
ค่ะ
ปัญหาในเรื่องของพวก ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ไปบริจาคโลหิตทำฟันขูดหินปูนซะหน่อย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ทำแก้เคล็ดนะระวัง
เขาเขาเขาไปบริจาคโลหิตมาแล้วมันแบบแบบเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยมันบริจาคไม่ได้ค่ะ
จ้ะไม่เป็นไรก็ก็ไปไปทำฟันขูดหินปูนซะปกติ
อ๋อ
คนเราควรจะทำอย่างน้อยสักปีละครั้งสองครั้งอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะอันนี้ก็ก็ฝาก
ค่ะ
จ้ะน้องนี่น้องก็ทำงานอะไรอยู่ฮะ
ค่ะ เออรับราชการค่ะอาจารย์คะ
ทำทำหน้างานอะไรฮะลักษณะงานที่ทำ
เออเขาเป็นพวกตรวจสอบอะค่ะ
อ๋อ
ของกรมประมงอะค่ะอาจารย์คะ
อยู่กรมประมง
ค่ะ
อ่าถ้าสังกัดอันนี้ภาพใหญ่ก่อน ถ้าสังกัด
ค่ะ
กรมประมง ถือว่าดีสำหรับพื้นชะตาของน้องเขา
ค่ะ
ถ้าเจาะลงมาในลักษณะงานงานตรวจสอบเนี่ยผมถามนิดนึงเขาเขาเกิดที่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ทำงานที่ไหนฮะจังหวัดอะไร
เอออยู่กรุงเทพค่ะ
คือถ้ามีโอกาสนะวันหนึ่งในอนาคตถ้ามีโอกาสได้โยกย้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปทำงานต่างถิ่นกำเนิด
ค่ะ
ถือว่าดีนะ
อ๋อเหรอคะ
ก็คืออยู่ประมงเนี่ยใช้ได้นะแล้วก็ถ้าลักษณะงานตรวจสอบถ้ามีโอกาสย้ายไปสังกัดต่างถิ่นฐานที่เราเกิดจะยิ่งสมรูป
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ความจริงงานโดยรวมของเขาก็ถือว่าใช้ได้ถูกไหมฮะคุณแม่พูดถึง
ค่ะค่ะ
ถูกไหม
ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะ
คือเจ้านายผู้บังคับบัญชาก็เมตตาแหละและผลงานก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลย
เหรอคะ เหรอคะ
นะใช้ได้ใช้ได้จ้ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะและการเงินนะคะอาจารย์คะ
แต่เรื่องเงิน เรื่องเงินเนี่ยย่างสามตอนนี้น้องย่าง สักครู่นะครับตอนนี้น้องย่างสามสิบ
อืม
สามสิบสามสิบสามถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ความจริงเรื่องเงินไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ช่วงย่างสามสิบสองนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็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 พอมีปัญหาบ้างอะค่ะ
นะแต่ว่าสามสิบสองเนี่ยตึงผมใช้คำว่าตึงๆเลยแหละ นะครับ
ค่ะ
เข้าเข้าปีจรปีปัจจุบันเนี้ยถือว่าปรับตัวดีขึ้น
ค่ะ
ถูกไหมแต่ปีที่แล้วอ่ะตึง
ค่ะ
แล้วก็ฝากไว้นะว่า
ค่ะ
ถ้าเมื่อกี้ที่ผมพูดเรื่องประเด็นทำฟันถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ปีนี้ถ้าถ้ามีถ้ามีฟันที่มันควรจะถอน หรือควรที่จะรักษาให้ทำเลยนะไม่ใช่แค่ขูดหินปูนธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ยิ่งถอนได้ยิ่งดีถ้าถ้ามันมีให้ถอนนะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
ค่ะ และค่ะคู่ครองเป็นไงบ้างคะอาจารย์คะ
ความรักของเขาเนี่ยลงตัวยากถ้าไม่ได้มีคู่ยากถึงมีก็มักจะเลิกลาแยกย้าย
อ๋อ
ตอนนี้เขาแต่งงานหรือยัง
ค่ะ ยังค่ะโสดอยู่ค่ะ
อ่าอย่างที่ผมบอกแหละลงตัวยาก
ค่ะ
นะมีคู่ยากแล้วถ้ามีก็มักจะมีเหตุ
ค่ะ
ต้องแยกย้าย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ของเขาเนี่ย บอกน้องเขาไม่ต้องรีบ
ค่ะ
ตอนนี้ย่างสามสิบสามให้เขา ถึงย่าง สามสิบสี่เต็มฮะย่างสามสิบห้าครับ
อ๋อย่างสามสิบห้า ค่ะ
จังหวะนั้นจะเด่นมากๆในเรื่องคู่และคู่ของเขาควรจะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้
ค่ะ
มีตำหนิ
ค่ะ
นะหมายถึงอาจจะเคยคบหาใครจริงจังมาก่อนหน้าที่จะมาเจอเจอลูกเรา
ค่ะ
นะครับมี
ค่ะ
เชื้อสายต่างประเทศหรือว่าลักษณะการคบหาเนี่ยอยู่ยังมีระยะห่าง
อ๋อค่ะค่ะ
และข้อสุดท้ายก็อาจจะสูงวัยกว่าเราพอสมควร หกถึงเจ็ด ปีเป็นข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะ
จ้ะ
อาจารย์ขาดวงเขานี่มีจะซื้อบ้านได้ไหมคะ
ความจริง ในช่วงย่าง ห้าสิบขออภัยย่างสามเดี๋ยวนะจ๊ะ
จ้ะ
ย่างสามสิบสามตอนนี้ก็ดูเหมือน ดูเหมือนก็มีความตั้งใจ อยากจะซื้ออยู่เหมือนกันไหมฮะ
ใช่ใช่จ้ะ
นะ ถ้าถามผมนะ
ค่ะ
สามสิบสามรวมถึงสามสิบสี่
ค่ะ
มีโอกาสแต่สามสิบสี่เนี่ยจะเด่นชัดกว่า
อ๋อเหรอคะ
เหตุผลก็คืออีกไม่กี่เดือนเองนะแต่ใจเขาเนี่ยเขาอยากจะร่ำๆจะซื้อเนี่ยตอนนี้ละ
เออใช่ใช่จ้ะอาจารย์จ้ะจ้ะ
นะ ฝากบอกเขาว่าหลังวันเกิดเมษานี้ไปหนึ่งเกณฑ์ในการทำธุรกรรมติดต่อสถาบันการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ดี และสองเกณฑ์ที่จะได้มาในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ถือว่าเด่น
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นปีห้าแปดเนี่ยสมหวัง
ค่ะอ๋อค่ะค่ะ
จ้ะ
ตั้งแต่เดือนเมษานะคะอาจารย์จ๋า
แชร์บอกเขาไม่ต้องรีบตอนนี้หลายๆจังหวะมันยังไม่ค่อยลงตัวผลกระทบจากเงินเรื่องปีก่อนนู้นน่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะ
จ้ะ
อืม
อาจารย์จ๋าบ้านที่พักอยู่ตอนนี้หนึ่งทับเจ็ดอะค่ะ
ครับเจน
นอนหลับไม่ค่อยสนิทคิดมากวิตกกังวลปวดเนื้อปวดตัว โดยเฉพาะพวกกล้ามเนื้อกระดูก
จ้ะ ค่ะ
ถูกไหม
จ้ะ
ให้ใช้ทองคำเปลวแท้เนี่ยบริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดที่เลขเจ็ด
จ้ะ
จ้ะ
อืมเอาล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะคุณม้วยด้วย
จ้า
จ้ายินดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
จ้ะ
เอาล่ะในช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้รวมไปถึงใครอยากพูดคุยกันแบบนี้โทรเข้ามาลงทะเบียนกันนะคะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
จ้ะ